สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็จะพามาดู skin ใหม่ RoV กันนะคะทุกคนแล้วก็จะมีเป็น skin Valor Pass ซีซั่นหน้าด้วยเนาะเพิ่งจำความได้เพิ่งซื้อ Valor Pass ซีซั่นที่แล้วไปเนี่ย ยังไม่ถึง 10 วันทีนี้ก็ถึง 10 วันกว่าๆแล้วแหละทุกคน กิจกรรมเยอะมากนะคะ แล้วก็ skin ที่จะเข้าใหม่เนี่ยก็เยอะเหมือนกันคือเยอะจนงงจนมึนกันไปเลยนะคะ ก็มาเริ่มกันที่ skin แรกนะคะจะเป็น skin ตัว Dolia นะคะ ทุกคนก็ Dolia หวานๆนะคะ มาคู่กับ Heino นะคะ คือเขาจะมีบทสวีทกันเด้อกับ Heino นี่นะคะ skin Heino อ่ะ ถัดมานะคะจะเป็น skin Ilumia ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเห็น Ilumia ใน skin ใหม่ๆอะไรอย่างงี้เนาะหลุดจากภาพสาวหวาน universe อะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะเป็น Ilumia โจรสลัดนะคะ skin นี้จะเป็น skin Valor Pass ซีซั่นหน้านะคะแล้วก็จะมี skin ตัวสกัดอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่เป็น Valor Pass ซีซั่นหน้าก็แปลกๆใหม่ดีนะ ปกติสกัดอาจจะไม่ค่อยเห็นสกัดมีเอฟเฟกต์ skin อะทุกคน แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะมีไหมอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวคิวกรอสนะคะสำหรับ Valor Pass ซีซั่นหน้าเนี่ยก็จะมีอยู่หลักๆ3 skin ประมาณนี้นะคะทุกคนอ่ะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ มาจะเป็น skin ตัวซานิดนะคะ ตัวซานิดค่อนข้าง หล่อนะทุกคน เราคิดว่าเอฟเฟกต์น่าจะสวยนะ มันก็แอบคล้ายๆอเลนิดนึงเนาะ แต่ก็ skin มันก็คล้ายๆกันอย่างนี้แหละทุกคน ประมาณนี้ แต่ก็หล่อนะ ถัดมานะคะจะเป็น skin ตัวแอดฟิกซึ่ง เฮ้ยหรือเดือนหน้าเขาจะมาในธีมแบบ โจรสลัดซะเป็นส่วนใหญ่คือแอดฟิกก็เหมือนจะเป็นโจรสลัดอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ก็ เป็น Valor Pass หรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะไม่เป็น Valor Pass โจรสลัดอันนี้แอทริกนะคะอาจจะแจกฟรีนะคะทุกคนเพราะว่าดูจากภาพแล้วเดานะไม่น่ามีเอฟเฟกต์นะคะทุกคนอ่ะและตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะจะเป็น skin ตัวหยานคุกกิ้งน่ารักน่ารักแบบนี้เลยเพิ่งทำคลิปบ่นหยานไปโอ๊ยจะโดนดราม่าวะเนี่ยก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ skin RoV ช่วงนี้นะเดี๋ยวจะพาไปดูอย่างอื่นที่จะอัปเดตกันนะคะ มาดูพร้อมกันนะคะสำหรับ skin Ilumia นะคะจากเครดิตจากแฟนเพจ King of Board นะคะนี่เฮ้ยค่อนข้างทำออกมาได้ สวยเลยนะทุกคนอันนี้โจมตี ปกตินะคะเป็น สีเขียวๆแบบนี้มาเด้อ มาว่ะมา อันนี้จะโจมตี ปกติอันนี้มีล่องลงล่องเรือไม่ใช่โจมตีปกติละคือคนทำคลิปเริ่มเมาเริ่มอะไรแล้วนะคะทุกคนคือเหมือน skill ที่1หรือ skill ที่2วะไม่ค่อยได้เล่น Ilumia คือมันจะมีเป็นแบบเรือใบออกไปนะคะไม่ค่อยเห็น Ilumia นะเอฟเฟกต์ สีเขียวเท่าไหร่ก็ถือว่า แปลกใหม่ดีนะคะเดือนหน้าเนี่ยอะไรใหม่ๆใน RoV ก็น่าจะเยอะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมีอุ๊ยอันนี้ ulti สวยอยู่นะ กิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามาอยู่นะคะนี่ ulti เฮ้ยเป็นเล่นนะ Valor Pass season หน้าคุ้มเด้อคุ้มเด้อ250 299 ปองนะคะ มาอีกหนึ่งตัวนะคะ Valor Pass ก็จะเป็นตัวสกัดคือถ้ามีให้ดูอย่างเงี้ยคือรู้เลยว่าคิวกรอสเราเนี่ยไม่น่ามีเอฟเฟกต์แล้วก็ แอทริกน่าจะแจกฟรี สกัดเหมือนตัวเดอะฮัก <laughs> เหมือนเดอะฮักมากมันสีเขียวอะทุกคน อาจจะเป็น feel แบบ บอดี้การ์ดปกป้องเรืออะไรเงี้ยทุกคนที่มันจะมีแบบ เวลาเราดูหนังการ์ตูนอะไรเงี้ยก็จะมีแบบ ลูกน้องปกป้องเรืออะไรอย่างงี้นะคะ สกัดก็ค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะทุกคนเราไม่ค่อยเห็นสกัดมีเอฟเฟกต์ skin เท่าไหร่ มั้งหรือไม่ค่อยได้เล่นด้วย แล้วก็สกัดพึ่งเหมือนจะไม่ buff ก็ปรับมาคือลืมอ่ะทุกคนมันเยอะจนลืมไปหมดแต่เฮ้ยสวยนะจังหวะทุบ มีความพื้นทุบมีความแบบสั่นแบบทุกคนดูดิมันจะมีช็อตที่แบบช็อกอ่ะโอ้ย ทำออกมาได้สวยนะเราว่าถ้าเอาเล่นคู่กันเนี่ยก็จะมีเล่นสกัดกับ Ilumia เล่นด้วยกันเนี่ยน่าจะโอเคเลยนะทุกคน ใครที่ชอบทำคลิปแบบเล่น skin ก็ ทำคลิปได้นะคะนี่ก็ โชว์ไปอย่างนี้นะสกัดสวยนะอ่ะเต็ม10เอาไป7ละกัน ความหวานของ Dolia กับ Heino จะพูดชื่อตัวละครผิดแล้วเนี่ย เคยเป็นเล่นเขามีความ มันไม่เหมือนไม่ใช่เกม RoV มันแบบคล้ายเกมจีบสาวอยู่นะ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยเห็น RoV ทำ skin แนวนี้เท่าไหร่นะทุกคนแบบ หวานๆแล้วก็แบบผู้ชายสายหวานด้วยอะทุกคนก็ถือว่าแปลกใหม่ดีนะอ่ะเดี๋ยวมารอดู เอฟเฟกต์กันคือไม่รู้นะว่าจะขายราคายังไงนะคะยังเดาใจไม่ถูกแต่ขอดูเอฟเฟกต์ก่อนเดี๋ยวจะให้คะแนนเอฟเฟกต์ คือช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นคนเล่น Heino เลยอะนั่นดิไม่รู้ทำไมหรือไม่ค่อยกด อ่ะแล้วก็เอฟเฟกต์หวานดีนะ เขาหวาน มีความแบบนิทาน โอ้ยเขามีเรือนะเดี๋ยวนี้เขาว่าธีมเรือนะคะเดือนหน้า อุ้ยเอฟเฟกต์ทำออกมาได้ โอเคเลยนะสวยเลยนะสำหรับเราเราคิดว่าถ้าดูคลิปอย่างเงี้ยอาจจะเฮ้ยแบบไม่เห็นสวยเลยอะไรอย่างงี้อันนี้เราไม่ได้พูดนะคะแต่เราต้องไปจับในเกมกันมันจริงๆเว้ยทุกคนมันจะสวยนะ เฮ้ยแต่เราว่า ทำได้ดีเลยนะเราว่าเดี๋ยวขอ รอดู Dolia นะคะจะได้รู้ว่าโอเคไหม เฮ้ยเป็นเล่นนาฬิกาเป็นเล่น เฮ้ยนาฬิกาย้อนเวลาคือเวอร์มาก มันเหมือนอันเนี้ยทุกคน skin ตัวอะไรสักตัว ที่มันเป็นนิทานจำไม่ได้ละ VIP ป่ะคือมันเยอะจนลืมนะคะสวยเลยนะทุกคนอ่ะเต็ม10เอาไป8ละกันอีก2ไม่รู้ห่างไปก่อนเผื่อมันแพง อ่ะเอาไป2นะคะสำหรับ skin นี้ของ Heino โอ้สวยนะ ทุกคนชอบ skin นี้ของ Heino ไหม คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะคะสำหรับ skin Dolia หวานมาก คือถูก หวานมากอะหวานแบบ ผู้หญิงตัวเล็กๆอะ <laughs> เฮ้ย เป็นเล่นเป็นเล่นทำสวยนะ เต็ม10เอาไป9ละกันอีกนิดนึงไม่รู้ให้อะไร เอ้ยอีก1คะแนนก็เผื่อติดแบบว่า ไม่จึ้งอะไรอย่างงี้อาจจะจึ้ง คือเอ้ยอันนี้เขามีแบบ กิมมิกนะส่งจดหมายรักให้กันเด้ออ่ะอันนี้โจมตีปกตินะคะ Dolia ก็คนเล่นเยอะนะแพทนี้ เฮ้ยรวมๆแล้วมันสวยนะคือเราอ่ะไม่เคยพูดตรงนะทุกคนว่า เราไม่เคยเห็น RoV นะคะทำแนวแบบสายหวานคือเราว่าหน้ามันเหมือนแบบเกมจีบหญิงอะเกมแบบหาคู่อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันไม่ใช่นะแต่จริงๆเขาน่าจะเป็นแฟนกันนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นคลื่นก็ทำออกมาได้สวยนะทุกคนถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยเราอาจจะคิดว่าแบบ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้สวยว้าวใช่ไหมแต่ถ้าเราเนี่ยพอมันมาอยู่ในโทรศัพท์เราถ้าเราไปจับ skin เล่นจริงๆเนี่ยมันจะสวยมากนะคะทุกคนอ่ะตอนนี้ก็เลยให้9ก่อนเผื่อเต็ม10ตอน skin เข้าไทยแต่เดือนหน้ายังไงก็เข้าแน่นอนนะคะมี มีขา มีหง มีหางเด้อ เป็นเล่น ก็ประมาณนี้นะคะ <laughs> สำหรับ skin Dolia ทุกคนชอบ skin Dolia ไหม คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะคะ นี่ แต่เราเดาใจไม่ถูกเลยว่าจะขายเท่าไหร่ ประมาณ 1,200 อะ เดาๆนะคะ สำหรับ skin ที่อัปเดตมาตรงนี้นะคะ ก็คือ ไม่มีเอฟเฟกต์แอบเสียดายซานิดนะ ถ้าเราคิดว่าแต่ชุดมันสวยมากอะทุกคน ถ้ามีเอฟเฟกต์น่าจะสวยนะคะ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็รอดู คือรอดูอยู่เนี่ยซานิด เสียดายอะไม่มีเอฟเฟกต์อะ อ่ะปลาไหลก็ไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ Valor Pass เหมือนเดิม เฮ้ย ทำไมมันเขียวไหนกันแน่เนี่ย เขียวแบบมรกต ให้ Valor Pass season หน้าให้แค่ Ilumia อะ อันนี้ก็จะเป็นหยานนะคะ หยานก็คิดว่าน่าจะแจกฟรีเนาะ เพราะว่าทุกๆเดือน RoV เขาก็จะแจก skin ฟรีประมาณเดือนละ2 skin นะคะทุกคนอะ เดี๋ยวก็รอดูว่ากิจกรรม มันจะมีแบบกิจกรรมแบบแจก skin ฟรี2 skin นะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรม เติมปองต้นเดือน เดี๋ยวรอดูนะว่าจะเป็นอันไหน หรือหยานจะเป็นเติมปองต้นเดือนแอทริกก็สวยนะ เสียดาย ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์เท่าไหร่นะคะ และสิ่งที่อัปเดตเพิ่มเติมนะคะ ก็คือบีจานมีป้ายสังหารแล้วนะทุกคนเดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกทีนะคะว่ากิจกรรมป้ายสังหารของบีจานเนี่ยจะมาเปิดขายยังไงราคาเท่าไหร่หรือว่าอะไรยังไงนะคะ หรือว่า skin บีจานอาจจะกลับมาขายพร้อมป้ายก็รอดูกัน คือลืมไปแล้วนะว่า skin นี้ราคาเท่าไหร่น่าจะประมาณ 3-4 พันนะ รอป้ายก็อาจจะไม่รู้เดา ไม่รู้ว่ากิจกรรมจะเป็น ยังไงนะคะ ก็รอติดตามกันเด้อ อ่ะมาดูคลิปเปิดตัวสำหรับ <laughs> Valor Pass ซีซั่นหน้า กันนิดนึงเขามีความส่องเรือ เฮ้ย ฉันเห็นเรืออ่ะ มีแบบ นิมิตกำมือว้าบปึ๊บมา โอ้สกัดเป็นกัปตัน หรือ Ilumia เป็นเมียกัปตัน เหรอ อ่ะโดนชน อ่ะโดนชนโครงกระดูก เฮ้เฮ้เฮ้ไปไปอ่ะ Ilumia กระโดดมาดึงอุ้ยเอฟเฟกต์เวอร์มาก จึงมาก คนทำ composite สวยมากอ่ะ เฮ้ย เป็นเล่น คนทำเอฟเฟกต์สวยนะ กระสุนมา ปึ้ง โอ้ย มากัน มากัน มาโชะกระโดดเข้าไป นี่จะต่อย ปึ้ง เงินตก รวยรวยจ้า ไม่เห็นมีคิว ก๊อตคิวก๊อตน้อยใจนะคะเนี่ย <laughs> ล้อเล่นนะ มานะคะทุกคนสำหรับใครที่รอ skin เอลซ่าไม่นานเกินรอ อาจจะมีข่าวให้เห็นนะคะ ไม่ เดือน 10 ก็เดือน 11 เนี่ย skin เอลซ่าเข้าไทยแน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้กรอบเอลซ่ามารอแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวเอฟเฟกก็ไปดูได้นะคะ ที่ช่องเราแจมแจมแมวแมวไปเลย ดูให้ตาแฉะกันไปเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เอฟเฟกต์กรอบโปรไฟล์ของอาเซนกา สวยนะ เขามีความคือวิบวับแรงที่สุดใน RoV แล้วแหละทุกคน คือการต้อนรับมากอ่ะ อาจจะขายไม่แน่ใจ <laughs> หรือจะแจก ไม่รู้เดาใจไม่ถูกนะคะ คิดว่ามันอลังเกินอ่ะ แต่มันก็ต้องแจกปะก็เดี๋ยวก็ติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวกิจกรรมมาก็เดี๋ยวจะอัปเดตกิจกรรมให้ฟังนะคะ กิจกรรมคร่าวๆ RoV ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนฝากกันกดติดตาม ไม่ต้องกดแชร์นะ กดติดตามก็พอนะคะ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย